เหล่านกกาบินกลับรังแล้วค่ะ ฝนมาบ้านเราแล้ว อุ้ย ฟ้าลงทางโน้น ไม่รู้ลงทางไหนบ้าง มาแล้วค่ะ ความชุ่มฉ่ำนะคะ นี่ โอ้ เท่านี้ก็โอเคแล้วสำหรับนุชนะคะ ฝนลงมาแล้วค่ะ ลงเม็ดมาหนาเรื่อยๆ แล้ว ฟ้าก็ยังร้องไม่หาย ทางโน้นฟ้าผ่าด้วย โอ้ย ฝนกระทบดิน ดินส่งไอร้อนขึ้นมาเลยค่ะ มาแล้ว ลมมาแล้ว จะแรงไหม เหมือนเขาไหม อย่าแรงนะ อย่าแรงนะ ตกทางอำเภอเดช เหล่านกกาบินกลับรังแล้วค่ะ อุ้ย ทางโน้นเห็นฟ้าผ่าไหม ลงทางโน้นแล้วอีกเส้นหนึ่ง ว้าว ร้องใกล้นู้นมากเลย ฝนตกมาได้ 2 นาทีแล้ว เท่านี้ก็ชุ่มฉ่ำนะคะ แค่นี้ก็ชุ่มเย็นเลย ต้นไม้อะไรก็ชุ่มเย็น พอจะฝนมานะคะ ฤดูการปลูกมันหว่านข้าวก็จะมาค่ะ เริ่มหนามาแล้ว เริ่มหนามาแล้ว เมื่อวานรอจนชั่วโมงหนึ่งก็ไม่ตก แต่นอนตกมาตอนดึกอยู่นะคะ สำหรับ FC ถามว่าตกบ่ ตกอยู่เด้อค่ะ ตกมาตอนดึกๆ ก็ชุ่มเย็นอยู่ค่ะ นอนสบายดี พอฝนตกอากาศมันก็เย็นลง เฮ็ดให้นอนหลับสบาย โอ้ ฝนตกงามอยู่เด้อค่ะนี่ บ่มีลม โอเคเลย หนา หนาเข้าแล้ว หนาขึ้นมาแล้ว หนาขึ้นมาแล้ว แบบนี้ละดี แบบนี้เลิศมาก เอา เป็นสายงามมากเลยค่ะ ฝนตกสวยมาก เดี๋ยวมันมีฟ้า เดี๋ยวให้ดูสาย ให้ดูสายฟ้า น่าจะลงทางโน้น โอ้ ต้นไม้ชุ่มฉ่ำมากค่ะ อายดินเริ่มสงบแล้ว วันนี้วันที่ 30 มีนาคมนะคะ ฝนตกมาแล้วค่ะ ที่อำเภอบุณฑริก หลังจากที่ตกที่อื่นมานานนะคะ ไม่เคยมาบ้านเรา วันนี้ฝนมาแล้วค่ะ ฝนมาถึงเราแล้วค่ะ ชุ่มเย็นนำกันเด้อค่ะ ตกงามๆ แบบนี้แหละค่ะ อย่าตกมันรุนแรงหลาย เมื่อคืนตกอยู่โป่งยอจนศาลาทรุดลงมาเลยนะคะ พายุ โอ้ ชุ่มเย็น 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 สมาเย็นแท้ โอ้ ทางนั้น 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 ฟ้าผ่า น่าจะลงอีกสักเส้น อ๋อ ค่ะ เอ้ย ฝนตกแล้วเด้อค่ะ สาวนุชบ่แม่นแม่แล้งแล้ว เอาฝนงามๆ มาฝากค่ะ กับเสียงคลื่นคลื่น บ่ฮู้จักขัดใจอีหยังคือคลื่นคลื่น ฮ้องห่างๆ อยู่นะคะ นะคะ เห็นบ่ คันตกระดับนี้สุดยอดเลยนะคะ ตกสวยมาก ตกสวยมาก ตกงามแฮงค่ะ งามแฮง กกบักม่วง โอ้ย ได้กินหมากแล้วค่ะ เป็นแบบนี้ ว่าหั้นบักม่วงออกดอก บ่มีฝนมาพรมเลยนะคะ ก็ร่วงไปเบิด ตกไปนาสนุนแน่ สนุนสิได้เปิดยาง เอาท่อนี่แหละค่ะ งามๆ แบบนี้เด้อค่ะ กำลังงาม ฝนกำลังไหลหา ตกเลยเด้อค่ะ ตกเลยเด้อค่ะ สรุปแล้ว สนุกบ่แม่นแม่แรงค่ะ